มันยังบ่เป็นกับปลูกเคยๆปลูกมาลา
สิบบาท
เชื่อก็บ่มันขี้ได้มันยังบ่มีหน่วย
เอาให้แน่กองนึง
เอาพี่กว่าจ้ะ
จ้า นี่นะ
งานได้จ้ะ
จ้าถาดเท่าไหร่
หาแล้วจ้ะ
เอากองละสิบ เออถุงละสิบ
จ้ะ
จ้าเอาพริกหวานถุงละสิบ
ไปเดียวจ่ายไปเดียว เจ็ดสิบบาท เติมอีกตัว
หอมหอยมากนะ หอมหอย หอยถาดเท่าใดล่ะ ถาดเท่าใด กำลังคือ
อันเท่าไหร่ล่ะนี่
กำลังคือหาแนวกินอยู่
ผักกาดหินผักชีลาวน้ำหมูใกล้ๆกันน่ะ
จ้าเดี๋ยวไปนี่ก่อนนะ
เอาไปโลดมาโอ้ย มันทำก่อน อันนั้นมันมีมันมีก็เอาไว้ไปยังไง
ฟ้าสิบบาท เดี๋ยวขากลับมาก่อน
หวาน
แกมันบอกว่าบางทีเราขายของแหละแต่
ไปบ้านลูกไป
เรายังมีการ
รอ
ใครละแม่ จ้า แม่อะไรคะกระหล่ำผักกาดสลัดเปรี้ยวแม่
เออเอาอยู่บ่พริกสด พริกสด
ใหญ่ขายให้ห้าสิบจากหกสิบขายให้แม่ห้าสิบ
หอมเลย